สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ สวัสดี เอฟ ซี บอนสีของน้องแบงค์ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องบอนสีของน้องแบงค์นะครับ วันนี้น้องแบงค์จะพาชมนะครับ บอนสีสวยๆนะครับนี่ครับประจำวันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้น้องแบงค์หยุดเนาะเดี๋ยววันนี้น้องแบงค์จะพาชมสวนดีกว่านะครับ วันนี้ไม่ได้มาขายนะท่านผู้ชมนะครับ แต่จะพาชมนะครับ อามาถึงตู้แรกนะครับ จริงๆตู้เนี้ย มันขาดนะท่านผู้ชมนะครับ <laughs> น้องแบงค์ยังไม่ได้ซ่อมเลยนะครับ พาชมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ ประมาณบ่ายสองนะนะครับ บอนสีก็เหมือนบอนสีนอกตู้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตรงเนี้ยคือมันขาดไปเนาะก็คือแบบ ถ้าเราเปิดไปเนี่ยก็คือไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมนะครับ ต้นนี้นะครับสวยมากน้องแบงค์ชอบมากนะครับซับคุณผลนะครับนี่ นะครับซับคุณผล ต้นนี้เพชรศรีปทุมนะครับท่านผู้ชมต้นนี้น้องแบงค์ก็นำเสนอนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ เพชรศรีปทุมนี่ครับ อ่าส่วนอันนี้จะเป็น ชายชนนะครับนี่ชายชนสีแดงๆนะครับ อ่าต้นนี้ฮาร์ปด้วยนะสวยมากนะครับ อันนี้ต้นนี้ครับเดือนเมษานะครับ ต้นนี้นะครับพรสวรรค์นะท่านผู้ชมนี่ อันนี้ ทรัพย์เศรษฐีนะครับ นี่ครับ <laughs> ไม่ชอบจำสลับกันนะครับทรัพย์เศรษฐีกับเศรษฐีมีทรัพย์นะ แต่มันสวยมากนะครับ อันนี้ก็ชายชนนะครับ เดี๋ยว วันนี้ก็ไปดูช้าๆนะครับ เดี๋ยวแบงค์จะพาชมนะครับ สักหนึ่งตู้ก่อนเนาะ ครับ เป็นบอนสี หลังฝนตกนะท่านผู้ชมฝนก็กำลังจะมาแล้วนะครับ ส่วนตั้งอยู่ที่จังหวัด เพชรบูรณ์นะท่านผู้ชมนะครับ นี่ อันนี้ยอดมงกุฎนะครับ นี่ครับ จะมีด่างสีขาวมานี่ครับ แล้วก็ด่างเหลืองนี่ครับ สวยมากๆครับ อันนี้เป็นบอนเก่านะครับ สวยมากๆครับบอนเก่าเนี่ย นี่ครับ ต้นนี้นะครับชื่อว่าสีมหาโพธิ์นะครับ นี่จะมีสวย อันนี้ก็คือเหมือนแบบผ่าบ่อย <laughs> ก็เหมือนเป็นแผงนะท่านผู้ชมนะครับ แต่เนี้ยต้นนี้จะสวยมากครับนี่ นะครับ ต้นแม่เขานะครับ สีมหาโพธิ์ ต้นนี้จะเป็นอสงไขยนะครับนี่ นี่ครับอสงไขย เพชรเจ็ดสีนะครับต้นนี้สวยมากๆครับแล้วแมงก็ชอบมากนะครับ เพชรเจ็ดสี นี่ครับเพชรเจ็ดสีนะท่านผู้ชม ส่วนอันนั้นบอนเหลืองนะครับ แต่จะมีชื่อทุกต้นเลยนะนี่ครับ มาที่อันนี้น้องแบงค์ชอบมากนำเสนอเลยนะครับนี่ หนุมานสืบมรรคานะครับท่านผู้ชมนี่ชอบมากครับ เดี๋ยว เป็นน้องแบงค์พาไปดูบอนสีนอกตู้ดีกว่านะครับ อ๋อก่อนจะไปดูบอนสีนอกตู้มาดูตู้นี้กันดีกว่ามาส่องๆกันดีกว่า ว้าว สวยมากๆนะครับ นี่นะครับ อ่าน้องแบงค์แอบเห็นต้นนี้นะครับต้นนี้เนี่ยจะเป็นนางบนนางมนโทนะครับบอนเก่านะนี่ครับสวยมากครับ นี่จะเป็นนพเก้านะครับ <laughs> ผ่าผ่าแล้วน้องแบงค์ก็จะมาไว้ในในนี้นะครับ เป็นบอนจอมนะ นี่ครับ ต้นนี้สอรักนะครับท่านผู้ชมสวยมากๆครับ อ๋อจะมีต้นนี้จะเป็นธาตุบางแก้วนะครับนี่จุดๆเนาะ เดี๋ยวเปิดดูดีกว่า <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ อ๋อใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ต้นนี้ธาตุบางแก้วนะสวยมากท่านผู้ชมโอ้โห นะครับ อันนี้ก็เป็นอสงไขย ต้นแม่เขานะครับ อ่าต้นนี้จะเป็น สุรเสนหรือเปล่าไม่แน่ไม่มั่นใจนะ ต้นนี้นะครับเป็นต้นแม่เล่าปี่นะครับนี่ ว้าว อ้าวแหลมทองนะครับแหลมทองด่างนะครับนี่ สวยมากๆครับแหลมทองนี่แหลมทอง ตัวนี้ครับเท้าหิรันพนาศูนย์นะครับนี่ครับจะเป็นเหมือนรองเท้านะ ตัวนี้นายทองเหม็นนะครับคือแบบน้องแดงแข่งคู่กันเลยนะท่านผู้ชมดูครับ <laughs> สวยมากๆครับ อ่าตัวนี้จะเป็น นางรากสดนะครับบอนอมตะเนาะ บอนสวยมากไม่ชอบนะครับ ต้นนี้เขาจะเรียกอะไรเศรษฐีพันล้านปราสาททองนะครับนี่ครับโอ้โหสวยมากด่างด้วยนะ นี่ครับ มาถึง ตู้นี้ โหตอนแรกว่าจะพาชมตู้นึงนะครับ แต่แบบ เดี๋ยว จะพาชมตู้นี้อีกตู้นึงนะครับก็มีหลายตู้นะครับนี่ ครับมีหลายตู้นะท่านผู้ชมนะครับฝากติดตามช่องแบงค์บอนสีด้วยนะครับ นี่ครับ นี่แต่น้องไม้ก็จะเปิดแป๊บเดียวนะครับนี่ ครับอันนี้นางรากสดนะครับ นางรากสด ต้นนี้ รัศมีเงินนะครับนี่ครับ พันท้ายนรสิงห์นะครับ อันนี้เพชรศรีปทุมนะครับ สวยมากๆนะครับ อันนี้ทิพวารีนะครับ อันนี้แสนสรานลมนะครับ อันนี้ก็กำลังตั้งแม่นะครับ น้องแมงชอบเนาะ หนุมานสืบมรรคาแล้วก็ไกรทองนะครับ นะครับ แล้วก็มีชาละวันนะครับ ตัวริมนู้นสองแดงๆสองต้นนะครับ นี่นะครับ โอเค อันนี้แดงๆน้องแมงก็ชอบนะ เดี๋ยวน้องแมงขอปิดก่อนนะครับ ตู้นี้นะ โอเค ไปดูบอนสีนอกตู้กันดีกว่า ว่าเขาจะแบบสวยเท่าบอนสีในตู้ไหมครับ อ่า ไปกันเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวจะค่อยๆพาเดินไปนะครับ โอ้ย เอ๊ะ เหมือนเห็น ต้นบอนสีต้นนี้สวยมากๆนะครับ นี่ครับ น้องชอบแอบอยู่ในนี้นะครับ <laughs> ยังไม่ได้ออกมาเลยนะ ต้นนี้ชื่อว่าหนุมานเชิญธงนะครับ นี่ ครับ สวยมากครับ อันนี้จะเป็นตู้เบบีนะครับ ไว้แบ่งปันท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับ จะมีตู้เบบีแบ่งปันให้ผู้ชมนะครับ น้องแบงค์เนี่ยแบ่งปันหน้าเพจนะครับ แบงค์บอนสีนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นกลุ่มพวกคาโลคาเซียนะครับ สวยมาก อันนี้ไว้ลาวานะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้ากากฟาโรห์นะครับ อันนี้จะเป็นลูกไม้นะครับ ที่น้องแบงค์ผสมเองนะครับ ส่วนน้องแบงค์ผสมเองจะเป็นแนวๆนี้นะครับ นี่ครับ สวยมากๆ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ผสมเองนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นซากุระนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นลูกไม้นะครับ โอ้ บอนสีนอกตู้ก็สวยไม่แพ้ในตู้ใช่ไหมท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมชอบบอนสีในตู้หรือว่านอกตู้มากกว่ากันนะครับ หรือว่าชอบทั้งสองนะครับ ก็สามารถพิมพ์ตอบใต้วิดีโอของน้องแบงค์ได้นะครับ โห ต้นนี้เป็นกอสวยมากครับ อันนี้ก็ <laughs> แดดยังออกอยู่เลยนะครับ ก็คือนอกตู้เนี่ยจะแข็งแรงมากๆนะครับ แต่ถ้าใครแบบไม่มีตู้นะ น้องแบงค์แนะนำนะครับ เอาอิฐนะครับ นี่วางรอบเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็เอาถุงผ้ายางนะครับ เนี่ย ปูเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เอาน้ำหล่อนะครับ แค่นั้นน้องก็สามารถอยู่ได้แล้วนะครับ ต้นนี้นะครับ แน่นเลยนะครับ ต้นนี้นะครับ ก็ตอนแรกว่าจะทำประกวดนะ แต่ยังไม่มีเวลาไปประกวดนะครับ นี่ครับ แตกนงแตกหน่อขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ชื่อว่าบางพีนะท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ อันนี้เจ้าหญิงนะครับ นี่ อันนี้ยอดมงกุฎหน้าแดงครับ อันนี้บัว ต้นนี้ชื่อบัวแก้วหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ นี่ครับ สวยมากๆครับ นี่ครับ เอ มาดูตู้นี้กันบ้างดีกว่า พาท่านผู้ชมมาส่องๆนิดๆหน่อยๆนะครับท่านผู้ชม เออชื่อ ว้าวท่านผู้ชมสวยมากๆครับ ต้นนี้ด่างเหลืองเลยนะนพเก้านะครับท่านผู้ชม นี่ครับนพเก้า โอ้ โหมีบอนหลายชนิดนะครับน้องแบงก์ก็คง แบบบอกชื่อไม่หมดนะท่านผู้ชมนะครับ ให้ดูครับเป็นบอนธรรมดานะแต่น้องแบงค์ชอบมากครับชอบบอนเก่า อันนี้ปีกินนารีนะครับ โอ้นะครับสวยมากๆครับอันน้องแบงค์ก็ชอบเนี่ยบอนเก่าบอนใหม่ผสมกันนะครับเลี้ยงได้หมดนะท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ก็จะมี บอนสวยๆหลายๆอย่างนะครับนี่ครับ เดี๋ยวน้องแบงค์จะพาไปดู นพเก้าดีกว่านะครับนี่อันนี้จะเป็นบอนนอกตู้นะครับ นพเก้าเพราะว่าน้องแบงค์เนี่ยเดิมทีเนี่ยชอบนพเก้านะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลย นี่ครับท่านผู้ชมนะครับนี่เป็นนพเก้าที่น้องแบงค์บอกนะครับเนี่ย นี่ครับน้องแบงค์จะชอบนพเก้าก็คือแบบ ตั้งไว้เยอะมากนะนี่ครับ นพเก้านะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นนพเก้านะครับจะมีหลายหน้านะครับนพเก้า นี่ครับ เดี๋ยวน้องแบงค์พาไปดูบอนสีที่ปลูกไว้กับดินบ้างดีกว่านะครับ สำหรับคนที่แบบไม่มีกระถางนะครับไม่มีดินแบบที่ ที่เขาอันนี้กันนะครับ นี่ครับน้องแบงค์ก็จะปลูกไว้กับดินแบบนี้ตั้งใหม่นะท่านผู้ชมนี่ครับปลูกไว้กับดินนะครับคู่กับต้น ต้นกะเพราเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับเป็นบอนสี ที่ปลูกไว้ในดินนะท่านผู้ชมปลูกไว้นานแล้วนะครับ โอ้โหต้นนี้ อันนี้เป็น หงสุวรรณแผงนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ หงสุวรรณแผงเนาะยังไม่ได้ทำจำนวนเลยนะครับสวยมากๆครับ อันนี้ก็เป็นลูกไม้นะครับ คือบอนอยู่ในป่ายังไม่มีเวลาดูแลนะครับ นี่ครับ อันนี้ขุนศรีโคจคงครับ อันนี้ม่านนางพิมพ์นะครับนี่ครับ โอ้ ที่ฝังไว้กับดินก็มีพันธุ์ดีๆนะครับนี่ อันนี้จะเป็นลูกไม้นะครับที่ทดลองผสมเนาะตอนแรกนะครับ นี่ครับเป็นลูกไม้ อยู่ในป่านะครับ <laughs> อันนี้จะเป็น นา อ่านารายณ์เรืองภพนะครับนี่ครับจะเป็นแบบนี้จะแตกต่างจากโคหลงนะนี่ครับนี่สวยมากๆครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบอนสีที่ปลูกไว้กับดินอีกนะครับ นี่ครับเป็นบอนสีที่ปลูกไว้กับดินนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะสังเกตนะครับ ว่าบอนสีที่ปลูกไว้กับดินเนี่ยใบจะเล็กนะ ใบจะเล็กนะครับนี่ครับใบจะเล็ก อันนี้ใบเล็กนะครับ ก็คือน้องอาจจะลงหัวนะครับท่านผู้ชมอ่าบางคนแบบละใบไปเฮ้ยตายหรือเปล่าบอนสีตายยากนะครับ น้องจะกลายเป็นหัวเพราะหน้าฝนน้องก็จะขึ้นมาใหม่นี่นะครับต้นนี้เนี่ยเพชรพันล้านนะครับท่านผู้ชม อ่านี่ครับ อันนี้กวนอิมนะครับนี่ นี่ครับ เป็นบอนสีที่อยู่ในดิน เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นดีกว่านะครับ นี่ครับในถาด อันนี้เป็น บอนสี ที่น้องแม็กใส่ ใส่ถาดใหญ่เลยนะครับนี่ครับ อ่าบอนสีที่อยู่ในดินนี่ครับ นี่แม่น้องแบงค์ทำไว้นะครับ นี่สวยมากๆครับนี่ท่านผู้ชมดูนะ นี่ครับ อันนี้ฤาษีมงคลนะครับ บางต้นก็มีชื่อนะครับ บางต้นก็เป็นลูกไม้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เอาฝังไว้ในดินเนี่ยเพื่อต้องการหัวนะนี่ครับ อันนี้ก็เป็นไม้ด่างมาก่อนนี่ครับเช่นอีพีด่างนะครับนี่บอนกระดาษด่างนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ จบกันไปแล้วสำหรับคลิปพาทัวร์นะครับ ชมบอนสีนอกตู้แล้วก็บอนสีในตู้นะ แล้วก็บอนสีที่ปลูกไว้กับดินนะครับ วันนี้น้องแบงก์ก็ลาไปกับภาพบอนสีสวยๆนะครับ นี่ครับ อันนี้ อุ้มซับนะเนี่ยครับ สวยมากเป็นบอน นะครับ แล้วก็นางมัสซีนะครับนี่ครับลาไปก่อนนะครับ วันนี้ก็ขอตัวไปกับ บอนสีสวยๆนะครับ สวัสดีครับ